รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สังคมที่ก้าวไกลทำให้คนไทยรับเอาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบตะวันตกมาใช้อย่างไม่รู้ตัว หรือไม่ก็ไม่ทันระวังรอบคอบ ในนั้นคือค่านิยมทดลองอยู่กินกันก่อนแต่ง เมื่อหนุ่มสาวที่กำลังอยู่ในวัยร้อนแรง ต้องมาทดลองใช้ชีวิตคู่อยู่กินกันอย่างไม่เป็นทางการเพื่อศึกษากันและกัน มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ความใกล้ชิดจนมีเพศสัมพันธ์ ควรมีลิมิตแค่ไหน จึงจะไม่ทำให้เกิดปัญหา และถ้าพลาดจนเกิดกรณีท้องก่อนแต่ง ทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร พบสารพันปัญหาชีวิตคู่ และเพศรถพร้อมกับค้นหาคำตอบแบบ Exclusive ในเสพสมออนแอร์ เยียวยาสังคม ปรุงรสชีวิตรัก ให้เรื่องลับเป็นเรื่องต้องรู้ในตอน ทดลองใช้ชีวิตคู่ ลิมิตแค่ไหนดี
คือแกต้องพร้อมที่จะอยู่ร่วมกันจริงๆเว้ย ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ความอิสระที่เรามีมันก็จะหดหายไปเรื่อยๆ ความเป็นส่วนตัวมันก็จะถูกแชร์ให้กับคนอื่นไป
อายุสิบห้าสิบหกเขาไม่ได้เรียนหนังสืออ่ะเขาก็อายุไม่ถึงยี่สิบปีเขามีลูกมีผัวแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เราต้องเรียนจนจบปริญญาตรี
อืม อืม ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเสพสมออนแอร์ครับ วันนี้เราจะมาร่วมกันปรุงรสชีวิตรักให้เรื่องลับเป็นเรื่องที่ต้องรู้นะครับ เซ็กเป็นพลังขับเคลื่อนของชีวิตนะครับ เรามาเสพสมให้สุขสมเมื่อร่างกายของเราเนี่ยสุขสมแล้วก็สุขใจแล้วนะครับ เราก็จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับทำให้เรามีพลังมากมายเหลือเกินที่จะก้าวต่อไปในการดำเนินชีวิตในวันข้างหน้านะครับวันนี้ฮะเราจะมาเปิดประเด็นของสังคมไทยกันตอนนี้เลยนะครับ ก็หลายๆคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการทดลองอยู่ก่อนแต่งนั่นเองครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในวัยเรียน วัยนักศึกษา วัยทำงาน หรือว่าอาจจะโตแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมากมายนะครับ นั่นก็คือการทดลองอยู่ก่อนแต่งครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะถ้ายกตัวอย่างแล้วเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นประเด็นให้เห็นกันเยอะนะครับ มาจากต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาเรียนในกรุงเทพก็ต้องมาอยู่หอพักห้องเช่าหรือว่าบ้านเช่าต่างๆนะครับ แล้วก็มีการทดลองอยู่กินกันก่อนแต่งนะครับ ทั้งๆที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรไม่มีการ ล่วงเกินใดๆเกิดขึ้นมันก็ดีไปนะฮะแต่ว่าถ้ามีแล้วเกิดพลาดขึ้นมาอันนี้แหละครับมันเป็นภัยต่อสังคมนะครับเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้รับทราบด้วยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับหรือว่าเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับหรืออาจจะนำพานะครับไปสู่การติดยาเสพติดด้วยก็เป็นได้นะครับแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะฮะและยังมีอีกหนึ่งกรณีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือรักในวัยหนุ่มสาวเนี่ยครับคนที่โตแล้วทำงานแล้วนะครับมีรายได้เป็นของตัวเองดูแลตัวเองได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้แต่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับแล้วก็ทดลองที่จะอยู่กินกันก่อนที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันอย่างจริงๆนะครับก็คือว่าปัญหาเนี่ยอาจจะมีบ้างเหมือนกันนะครับมีการ อยู่ด้วยกัน มีอะไรกันแล้วแล้วบางครั้งนี่อาจจะพลาดขึ้นมามีบุตรหลานขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้แต่งงานท้ายที่สุดต้องเลิกลากันไปตรงนี้เป็นปัญหาที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยพอมีปัญหาตรงนี้แล้วแก้ไขไม่ได้ผู้หญิงก็ต้องอยู่คนเดียวต้องเป็น single mom เลี้ยงลูกคนเดียวนะฮะส่วนคุณพ่อนี่ก็อาจจะไปแต่งงานใหม่แล้วก็ว่าได้นะครับคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ตามมานะครับเราก็เลยต้องบอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าไหมหรือว่ากลางคืนอันแสนมืดมิดอยู่ด้วยกันแล้วมันแสนจะใกล้ชิดโอ้โหมันจะแย่เป็นปัญหาตามมาเหมือนเงาตามตัวนะครับวันนี้เราก็เลยมีท่านผู้ชมเนี่ยจากทางบ้านนะครับส่งเข้ามาสอบถามเราทาง Facebook เสพสมออนแอร์นะครับเขาบอกว่าเขาใช้ชื่อหนุ่มโสดแล้วกันเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วเขาก็มีแฟนเนี่ยแหละฮะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเขาทำงานแล้วนะฮะอยู่กันที่คอนโดคอนโดเช่าแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็แฟนเนี่ยก็มีเพื่อนมาอยู่ด้วยครั้งบางครั้งบางคราวตัวเขาเองก็มีเพื่อนมามาอยู่ด้วยบางครั้งบางคราวเหมือนกันมีงานปาร์ตี้แฟนก็พาเพื่อนมาตัวเองก็พาเพื่อนมาไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะก็อยากที่จะรู้ว่าเธอมีข้อเสียยังไงเรามีข้อดียังไงปรับจูนกันได้หรือเปล่าก็จะได้อยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาในอนาคตแต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชมฮะปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า เขาเล่าแค่นี้โอ้โหต้องติดตามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมานำเสนอ Erotic Sitcom ในชุดบริษัทบำบัดเซ็กในชื่อตอนที่ว่า ขอลองเธอหน่อย
ฮ่าเสร็จละ พิมพ์รายงานการประชุมเสร็จสักที เดี๋ยวหนูเอาไปให้บอสก่อนนะคะเจ๊ เออเจ๊ เจ๊ว่าหนูสวยหรือยังอะกระโปรงอะยาวไปไหม
คุณน้องนะคะสวยแอ๊บแบ๊วน่ารักตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่จะย้ายจากโต๊ะธุรการไปเป็นเลขาเนี่ย พี่ว่าหยุดคิดสักทีเหอะ พี่ไม่เห็นว่าบอสเขาจะสนใจเลย
โหเจ๊มันก็เป็นความฝันของหนูนั่นแหละค่ะแต่สักวันน่ะมันก็ต้องเป็นจริง ไปดีกว่า
นี่อยากจะเป็นเลขาหรืออยากจะมีสามีกันแน่คะเนี่ย
ฮะสามีถ้ามีก็ดีนะคะ
โหยเจ๊ ผมบอกเจ๊แล้ว ไอ้เรื่องแบบนี้นะเจ๊ คนในก็อยากจะออก คนนอกก็อยากจะเข้า แต่ส่วนตัวผมอะอยากจะเข้าเอาออกมากกว่ามันดี
ทะลึ่งเพิ่งเข้ามาก็ทะลึ่งเลยนะเราเนี่ย
เออพี่ทิศ
เออว่าไง
ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หน่อยพี่
เออว่ามาสิ จะบอกเลิกกับแฟนหรือว่าจะจีบสาว เดี๋ยวพี่ช่วยวางแผนให้ พี่พาทั้งหมดทุกรูปแบบแล้ว
ไม่ใช่ทั้งสองอย่างพี่ คือผมว่าผมจะพาแฟนมาอยู่ด้วย
เลือกได้เลยว่าจะไปนรกหรือว่าสวรรค์
ยังไงเจ๊
ก็อย่างแรกนะแกต้องพร้อมที่จะมีคู่แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน คิดดูนะขนาดเราเดินคนเดียวยังเหนื่อยจะแย่เลยเนี่ยจะต้องเดินจูงมือก้าวไปในจังหวะเดียวกัน มันไม่ง่ายเลยนะ
โถเจ๊ เจ๊ก็ลึกล้ำเกินไป นี่เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง คือแกต้องพร้อมที่จะอยู่ร่วมกันจริงๆเว้ย ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป ความอิสระที่เรามี มันก็จะหดหายไปเรื่อยๆ ความเป็นส่วนตัวมันก็จะถูกแชร์ให้กับคนอื่นไป และที่สำคัญนะ แก ต้องคอยเอาใจแฟน แม้แต่เวลาจะกินเวลาจะนอนก็ต้องตกลงกันก่อน
แล้วอีกอย่างนะ อย่ารีบไปชิงสุกก่อนห่ามซะล่ะ เกิดท้องป่องก่อนแต่งขึ้นมาเป็นปัญหา แกแก้ปัญหาเองได้ไหมล่ะ
โหเจ๊ ผมกับแฟนอะเจ๊ เราคบกันมาตั้งนานแล้วนะ
นี่แน่ ไอ้ที่ว่านานเนี่ย มานานแค่ไหนกันเชียว แกน่ะเพิ่งจะอายุย่างสิบเก้า ก็ไอ้คำว่ารักนี่แหละมันจะเป็นเหตุผลเพราะไม่แกเนี่ยจะแหกกฎแล้วเกิดมีอะไรกันจนท้องก่อนแต่งมันก็ต้องมีปัญหาให้คิดว่าจะแต่งเลยไหมมีหลายคนเรื่องวิธีการแก้ปัญหาโดยการทำแท้งทีนี้แหละมันก็จะเป็นปัญหาของสังคม
แบบเจ๊ใช่ไหมเนี่ย ที่เจ๊ยังโสดมาจนทุกวันเนี้ย ใช้ชีวิตสบายๆง่ายๆหิวก็กินให้อิ่มง่วงก็นอนให้หลับต้องการเมื่อไหร่ก็ค่อยไปสอยเอา ไม่เห็นจำเป็นต้องมาหาภาระเพิ่มเลยใช่ไหมเจ๊
นี่นี่นี่ทุกคนนะคะมีอะไรจะบอก
อะไรอีกอะ
ก็วันนี้บอสอะชวนนะคะไปดินเนอร์นะคะตื่นเต้นจนเนื้อเต้นไปหมดเลยค่ะ เนี่ยสงสัยอะบอสคงหลงเสน่ห์ซะแล้ว
ดินเนอร์คืนนี้
เดี๋ยวนะ ใช่ภัตตาคารริมน้ำหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ว่าแต่พี่วารู้ได้ยังไงอะ
โถ งานเลี้ยงประจำปีบอสน่ะเขาก็ชวนทุกคนนั่นแหละเนี่ยก็ไปกันหมดทั้งออฟฟิศ
โอ้ยจริงเหรอ
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
แล้วผู้หญิงเนี่ยควรจะมีลูกตอนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ครับ
บวกลบหัวท้ายอีกห้าปีก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า
ยี่สิบถึงสามสิบห้าแล้วถ้าหลังจากนั้นนะคะคุณหมอมันจะมีปัญหา
ถ้า